สานตะกร้าค่ะ โอเค ค่อยๆค่ะโอเค ดึงไปอีกค่ะดึงไปอีกเหลือไว้หน่อยเดียว ดึงไปอีกค่ะ ดึงไปอีก ตอนนี้แม่ขึ้นผิดแม่ต้องเอาใหม่เอานี้ขึ้นก่อน เอาใหม่อย่าเพิ่งดึงออกอย่าเพิ่งดึงออกอย่าเพิ่งดึงออกนะคะจะได้จำได้อ่ะใหม่ เนี่ยมันซ้ำมันดึงผิดอ่ะเอาต่ำนี่ก่อนเอากดต่ำนี่ก่อนนะแม่อย่าเพิ่งใส่นะ กดต่ำนี่ก่อน แม่ยกไว้ก่อนค่ะแม่ถือไว้สีขาวถือไว้ก่อนนะสีขาวถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนเอาออกไว้ก่อน หนูเอาต่ำนี่ออกมานะแล้วเดี๋ยวให้แม่วาง แม่วางเลยค่ะ แม่วางเลย โอเค โอเคค่ะ ดึงออกไปทางนู้นยาวๆเลย จ้าเอากดเข้ามากดเข้ามาให้มันแน่นๆโอเคแล้วก็เอา อันเนี้ยเรายกทีเดียวเลยแม่เราจะได้ไม่หลงเนาะเราก็ยกอันต่ำนี้ก่อนยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อนเดี๋ยวเรากดอีกทีนึงยกขึ้นก่อน ยกขึ้นก่อนแม่ยกขึ้นก่อนนะ แม่สอดเลยค่ะ แม่สอดเลยนะจะง่ายขึ้น แล้วความยาวดึงไว้ฝั่งโน้นเพื่อที่จะไว้รอบโอเคค่ะกดมาเข้ามาช่วยกันกด กดเข้ามาให้แน่นๆโอเคค่ะ แล้วก็แม่ยกต่ำอันต่ำเนี่ยยกขึ้นมาก่อน ตัวนี้ดึงขึ้นมาก่อนนะเห็นไหมพอมันอยู่ในร่องเราใช้ตัวนี้ดึงขึ้นมาทีเดียว แล้วแม่วางเลยค่ะ โอเค กด โอเคค่ะ คุณแม่ผู้พิการทางมือนะคะ
นะ อันนี้ถึงไหนแล้ว
อันนี้ ดึงขึ้นตัวนี้
อันไหนที่ให้ขึ้นเมื่อกี้อ่ะ
เอาอันต่ำ ดึงขึ้นมาก่อน
หนูต้องขึ้นให้ครบ
ใช่ค่ะแม่ โอเคเดี๋ยวหนูกดไว้ให้
12 เส้นเลยค่ะ ที่ครูเอาวางไว้ให้เมื่อกี้
เดี๋ยวนะเอ๊ะไม่เป็นไรค่ะค่อยๆทำ
อันนี้
โอเค
ลุงน้อมถึงไหนแล้ว
โอเคค่ะอันไหน หนูช่วยกด
สารใส่สีเขียวที่อยู่เนี้ยใส่ให้หมด
อีกอันหนึ่งเอาวางเลย
ไม่ได้ค่ะ
โอเคกดวางโอเคค่ะค่อยๆดึงค่ะ
ลุงน้อมจะสีอะไรคะ อันนี้ไม่น่าจะมาทำขามัน
นะคะ โอเค
นี่ไงเส้นยาวลุงน้องอยู่นี่
กดเข้ามา กดเข้ามาโอเคค่ะ
ใช่เนี่ยเส้นยาวลุงน้อง
หนูช่วยกดไว้
สีเขียวน่ะคือเส้นยาวลุงน้องไง
โอเคค่ะ
ที่จริงสีเขียวเนี่ยมันคือตัวด้านข้าง
ได้ละ
อันนี้คือขา แก้ไหม
แล้วเดี๋ยวค่อยดึงให้แน่นอีกทีนึงแม่เอาที่ต่ำดึงขึ้นก่อนยกขึ้นก่อน
ถ้างั้นลุงน้องก็จะได้สีขาวขึ้นข้าง
เอาอีกค่ะให้ได้12 เส้น
มันไม่มีแล้วค่ะเหลือแค่สี
ให้ได้12เส้น
ใช่ค่ะเนี่ยคือตัวข้างลุงน้องคือเส้นนี้
นี่เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้โอเคเส้นนี้ หนูกดไว้ให้
นี่คือเส้นด้านข้าง มันมีแค่สีขาวแล้วค่ะ ลุงน้องถอดไหมล่ะ
โอเค วางเลย
แก้ไหม
วางเลย
ถ้าไม่ง่ายลุงน้องใส่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆค่ะไม่เป็นไรหนูกดไว้ให้ค่ะเดี๋ยวหนูกดไว้ให้
หรือจะขึ้นใหม่ หรือจะสานใหม่ อันนี้เป็นขา
โอเค ทำความเข้าใจเดี๋ยวจะได้ทำเป็น
งั้นไปเอาสีขาวขึ้นก็ได้ค่ะ เอาสีขาวขึ้นก็จะสวย อันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
เก่งมากค่ะ โอเคได้ค่ะ
อันนั้นก็สั้นค่ะ
เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางนะอย่าเพิ่งวางนะโอเค
อันนั้นเส้นของน้อง เดี๋ยวลุงน้อง
ดึงเข้ามา เห็นไหมคะว่าง่ายขึ้น
เพราะว่าสีเขียวนี่ก็ของน้อง
นะ แล้วเราก็จะไม่หลงเส้นด้วย
เพราะมันจะไม่พอ
แม่ค่อยๆดึง ดันเข้ามา
อันนี้ยังไง
เดี๋ยวหนูช่วยกด
เมื่อกี้ที่
นะคะ
อันนี้ขึ้นข้างเดียวก่อนค่ะ
อันนี้
1 2 3 5เส้นแล้ว5เส้นแล้วเหลืออีก7เส้น
ขึ้นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
เหลืออีก7เส้นนะคะสู้ๆเดี๋ยวหนูช่วยกดไว้ให้ โอเค ใช่ เดี๋ยวหนูช่วยกดไว้ให้ โอเคค่ะ แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่อ้าวอีกอันนึงอ่ะ ได้โอเค เส้นที่6แล้วไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไรอ่ะดึงดึง ดึงออกไปทางโน้นโอเค อ่ะ6เส้นแล้ว6เส้นแล้ว